สงสัยเมฆมาแน่นอย่างนี้เราจะไม่เห็นพระอาทิตย์แล้วมั้งคะเนี่ย
อันนี้ต้องใช้แก๊สไหมครับ
ใช้น้ำมันครับ
น้ำมันเนาะน้ำมันเบนซินขาวใช่ไหม
ใช่ครับ เป็นเบนซินขาว
นี่น่าหลายปีแล้วนะ
อะไรฮะ
ตะเกียงนี่หลายปีแล้ว
โอ้โหแก่กว่าผมอีก
แก่กว่าอยู่แล้ว
ตั้งแต่1965หนึ่งอะไรประมาณนั้นเลยนะ
มารุ่นเก่า
น่าจะ
อันนี้น้ำมันก๊าซเหรอคะ
เบนซินขาวมั้ง
ไม่ใช่ครับเบนซินขาว
อ๋อเบนซินขาวเหรอคะเอ๊ะเบนซินขาวไม่ใช่น้ำมันก๊าซเหรอ
ใช่ ใช่
มันจะ
เพราะเบนซินขาวไม่ใช่น้ำมันก๊าซใช่ไหมเข้าใจทุกครั้งเข้าใจว่าเบนซินขาวคือน้ำมันก๊าซ
เป็นไงเบียร์ช้างเอ้ยเบียร์ลาวเป็นไงครับเขยลาว
ก็ดีครับ กินแล้ว ใช้ได้ครับ
ตรงนี้ตกลงเรียกว่าอะไรกันแน่ไม่ใช่ห้วยกุ๊บกั๊บ
กิ่วหลวงครับ
กิ่วหลวงนะครับอันนี้ได้ประวัติจากทางพี่เขามานะครับ
เพราะ ประวัติคือตรงนี้คือเรื่องกิ่วหลวงเรียกกิ่วหลวง
ครับผม
ห้วยกุ๊บกับอยู่ทางด้านล่าง
ทางด้านล่างที่เราผ่านมา
ใช่ ผ่านมาจะอยู่ขวามือครับ
อ๋อครับผม
แล้วก็คำว่ากุ๊บกับเนี่ย นะมันมาจาก สามเหตุผลเหตุผลแรกคือเรื่องของม้าที่วิ่งควบขึ้นมา
ครับผม วิ่งควบกันกุ๊บกับกุ๊บกับมา
แล้วเหตุผลที่สองก็คือ
สอง
เรื่องของหินเวลา น้ำมันไหลแล้วหินมันโดนลงไปกระทบกันดังกรุบกรับกรุบกรับ
อ๋อ
ครับส่วนที่สาม
ที่สาม
ก็คือเรื่องของมีปลาเวลาในแม่น้ำมีปลามันกระโดดขึ้นมาฮุบเหยื่อมันดังกุ๊บกับกุ๊บกับกุ๊บปั๊บ ก็คือสามเหตุผล
อ๋อเป็นสายผลนี้ครับผม
ครับ ที่มา
อันนี้เป็นที่มาของห้วยกุ๊บกั๊บที่เราสงสัยกันนะครับ
ครับ
โอเคครับ <laughs> อันนี้ก็ เวลาประมาณ 14:42 น.ครับ ก็มีเมฆครึ้มๆอยู่ฝั่งนู้นครับไม่รู้ว่าจะมาทางฝั่งนี้หรือเปล่านะครับก็คอยลุ้นกันนะครับ อันนี้ผมอยู่ห้วยกุ๊บกั๊บนะครับ วันที่27สิงหานะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ